ไปไหนเนี่ย เราจะเข้าไปดูในนู้นใช่ไหม นิวรอด้วย ใช่เป็ดป่ะ นี่ไงเป็ดอ่ะ หมู ตกใจอ่ะแม่ เฮ้ยแม่ เร็วดิ แบ ให้นมให้นมนี่ไงแบเนี่ย ทางนี้เร็ว เออยกด้วยเออ แบ เออตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเออ ถูกต้องถูกต้อง
ไปถึงไหนแล้วจ๊ะพ่อคุณ ไปไหนแล้ว
มังมังแล้ว
เอา แล้วมาตามฉันทำไม
นี่บาย สบายสบายคนเดียวเลยสบายสบายเลยเออ
ไปถึงไหนล่ะ
เอ้ยโอ้โหเก่งมาก ว้าว มีเต็มเลย
มาสองตัว
ไหนหมา เออ เนี่ยหมาตัวนึงก็หมาด้วยนุ่นปั้นอ่ะ นู่นมันไล่อ่ะ
แกมาเต็มเลย
โอ้ นี่เขาต้อนแกะอยู่เห็นไหม ป้อนดูยกขาเลยวะ เย้ <laughs> เก่งไหมมันเก่งไหมนิว ที่เขาเก่งไหมนิว